นี่จะเป็นผักคะน้าฤดูฝนนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกใส่หลายชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนปลายๆนะคะ ช่วงปลายเดือนกันยา ผักคะน้าถ้าต้นโตขนาดนี้โดนฝนได้ทั้งวันนะคะ ฝนจะตกนานเท่าไหร่ก็โดนฝนได้ตลอด แต่ถ้าช่วงแรกเกิดนะคะ ช่วงเป็นต้นกล้าจนถึงประมาณ 3-4 นิ้วเนี่ย ต้องยกกระถางเข้าร่มก่อนนะคะ นี่ไม่ต้องยกกระถางเข้าร่ม เพราะว่า เขาโตแล้วพร้อมที่จะเก็บกินแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ และนี่ก็จะเป็นผักคะน้ากระถางที่สองนะคะ นี่เห็นรอยน้ำฝนไหมคะ กระถางนี้ก็เริ่มโตแล้ว ปลูกทั้งหมด5ต้น 4 5ต้นค่ะ เนี่ย ต้นนี้ยังไม่โตเลย เพราะว่าต้นนี้อยู่ด้านล่างนี่โคนต้นเริ่มลอยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมดินค่ะ เติมดินเติมปุ๋ยหมักลงไป เดี๋ยวก็งามเหมือนเดิมนะคะ และนี่ก็จะเป็นคะน้ากระถางที่3ค่ะ กระถางนี้มีทั้งหมด3ต้นนะคะ เวลาเราตัดผักคะน้ากินเนี่ย เราอย่าตัดชิด พื้นดินมากนะคะ ให้ตัดเหนือโคนต้นหรือว่าเหนือพื้นดินขึ้นมาประมาณ3นิ้วค่ะ เพื่อให้คะน้าแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นเดียวเนี่ยเขาจะแตกยอดขึ้นมาใหม่อีก 4-5 ต้นเลยนะคะ ต้นต่อเดิมเนี่ยเราก็จะมีผักคะน้ากินเกือบปีเลยค่ะ มากกว่า6เดือนนะคะ เพราะว่าเราปลูกกินครั้งละ3กระถาง4กระถาง เราไม่จำเป็นต้องไปตัดจนชิด เราไม่ได้ปลูกขายนะคะ เราปลูกกิน นะคะ แล้วเราก็จะได้แขนงของคะน้าเก็บกินต่ออีกหลายเดือนค่ะ เขาจะแตกแขนงขึ้นมาให้เราเก็บกินตลอดเลยนะคะ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ จะตัดให้ดูแล้วนะคะ เนี่ย เราก็ตัดตรงนี้เลย ให้คะน้าเหลือใบไว้สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วแขนงของคะน้าก็จะแตกขึ้นมา รอบๆบริเวณนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าผักคะน้าแตกแขนงขึ้นมานะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะตัดเลยนะคะ ตัดไปกินให้เขาแตกแขนงออกมาใหม่เนี่ย คะน้าอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ไปผัดก็ได้ ไปทำต้มจับฉ่ายก็ได้นะคะ คะน้า เหลืออยู่3ต้นนี้ โอ้4ต้นนี่เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราตัดเมื่อกี้เราตัดต้นใหญ่ออกแล้วต้นเล็กนี้ก็จะโตขึ้นมาค่ะ เด็ดใบเก่าของต้นใหญ่ออกให้เขาเพื่อให้ต้นนี้โตขึ้นมานะคะจะปลูกร่วมกับพริก ปลูกร่วมกันได้นะคะพริกยังไม่ค่อยงามค่ะ พริกนี้จะโตช้า เพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่โดนแสงแดดทั้งวันนะคะเขาอาจจะอยู่เบียดกันหน่อยแต่ก็โตได้ค่ะเนี่ย มีคะน้ามีทั้งหมด3ต้นตอนะคะ ก็จะ แตกแขนงขึ้นมาไม่ต่ำกว่า10ต้นอาจจะได้ประมาณ15ต้นนะคะ15แขนงแล้วพอแขนงแตกขึ้นมาเนี่ยก็จะโตเหมือนเราปลูกคะน้าใหม่เลยค่ะ และนี่จะเป็นซุ้มมันมือเสือนะคะ มันมือเสือปลูก ข้างๆกับซุ้มข่าค่ะ เนี่ย ควบคุมเถาเขาด้วยนะคะไม่ให้เขาเลื้อยไปทั่วนะคะเวลาเถาเขายาวนะคะก็จะ เอาเขามาเกี่ยวกันอย่างเงี้ย มันมือเสือนี้ทำอาหารคาวกินก็ได้นะคะแกงใส่ปลาย่างแกงเลียงหรือว่าแกงใส่หมูสามชั้นแกงใส่เนื้อหมูนะคะแล้วก็ไปทำของหวานก็ได้หรือว่าเอาไปเป็นมันมือเสือ ทำมันมือเสือฉาบคล้ายๆกล้วยฉาบก็ได้ค่ะเอาไปเชื่อมก็ได้นะคะมันมือเสือเนี่ยกินแทนข้าวได้เพราะคุณสมบัติของเขาเป็นแป้งค่ะ มันมือเสือนี่ปลูกบริเวณร่มลำไรนะคะตรงชายคาบ้านแล้วคราวนี้ ก็แถวนี้ก็จะมีต้นข่า แล้วก็ต้นหมักสังนะคะแล้วก็ ใบชะพลูค่ะนี่ใบชะพลู เดี๋ยวก็จะขยายพันธุ์นะคะ รอสักพักก็จะขยายพันธุ์ใส่ กระถางเล็กๆเพื่อส่งให้ FC ที่สนใจค่ะ เถาของมันมือเสือจะไม่อยู่แค่นี้นะคะเพราะว่าเถาและใบของเขาเนี่ยจะเยอะมากเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะทำค้างเคลื่อนที่ให้นะคะจะมีค้างอยู่4อันนะคะจะมาตั้งแล้วจะถ่ายรูปให้ดูเขาจะเป็นซุ้มแล้วก็ใบหนาแล้วก็สวยมากค่ะเดี๋ยวรอรับชมข่าวหน้านะคะ ค่ะก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยบำรุงพืชผักผลไม้ให้สวยงามและแข็งแรงค่ะ แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็จะมีผักพื้นบ้านอีกต่างๆ มากมายมากกว่า 20 ชนิดนะคะ อย่างเช่นต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้านเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ